กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในซิกนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม จริงๆก็ถ้าเกิดชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นประมาณว่า Lightsaber Escape นะฮะแต่ว่าภาษาไทยก็ การหลบหนีโดยใช้ Lightsaber นั่นเองนะฮะก็เกาะกระแส Star Wars กันนิดนึงนะฮะก็วันนี้เป็นวันที่ผมอัดก็คือวันที่ 17 นะครับผมก็เป็นวันที่ Star Wars ได้เข้าฉายในโรงนะฮะส่วนผมก็ยังไม่ได้ดูเนาะเพราะว่าก็ เรียกว่าไม่มีคนไปดูด้วยดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเกมเป็นไงนะฮะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเชื่อมต่อ Smart Phone นะฮะเพื่อใช้ Smart Phone เป็นดาบเลเซอร์นะครับผม คือถ้าคุณจะเล่นอันนี้นะฮะเล่นไอ้ lightsaber ตัวนี้ครับหนึ่งเลยที่คุณต้องมีก็คือ Smart Phone แล้วก็คอมพิวเตอร์ครับแน่นอนต้องมีอยู่แล้วเนาะ โอเคครับผมก็ พิมพ์ไปตรงที่เขาเขียนว่าเชื่อมต่อ Smart Phone ของคุณโดยไปที่ ให้พิมพ์ลงไปในโทรศัพท์ของ คุณนะฮะแล้วก็ ผมกำลังพิมพ์อยู่แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะว่าเน็ตผมไม่ค่อยดีมากช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ว่าเน็ตเขาเป็นอะไรกันแน่ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเสียงแปลกๆเพิ่งตื่นมาเล่นเลยเนี่ย เรียกว่าเพิ่งตื่นมาเล่นกันเลยเดียวโอเค เข้ามาละ ผมไม่มั่นใจว่าจะมีเสียงหรือเปล่านะ โอเค เพราะว่าเสียงดาบเลเซอร์เนี่ยฮะมันจะมาจากโทรศัพท์ Smart Phone ของคุณเนาะ ก็ ลองดู โอเคอาจจะแสบหูหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เขาบอกว่า you be ready begin your escape โอเคครับผมตอนนี้ก็ ก่อนหลบหนีคุณต้องเรียนรู้วิธีการต่อสู้ครับโอเค เปิดประสบการณ์ lightsaber ว้าวไงล่ะ อือ อือ อืออือ อือไอ้ขวา อืออือ อืออือ พอไม่หลบหนีแล้ว ไงยังไงยังไงเอาซูเปอร์ ขวาไหม อุ้ยซ้ายอุ้ยอุ้ยโอเค นะฮะ นี่ชอบเสียงดาบ lightsaber อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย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  เอ้ย เอ้ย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  แม่งแหว่งดาบโคตรยากเลย เอ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอ้ยนั่นแหละเรียบร้อย โอเคฮะก็จะมีเวลาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม ก็ลองมาดูกันว่าทำกันได้กี่นาทีนะฮะผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเนาะ มันก็ไม่เชิงครั้งแรกหรอกเห็นเพื่อนลองมาก็แบบว่าดูเขาเล่นมานิดนึง น่าจะขวาก่อนปะวะ ขวาก่อนเอ้ยไม่ใช่ล้อหลอกโอ้โหโดนหลอก จริงๆถ้าเป็น Jedi ก็ตายไปแล้วล่ะขนาดนี้งงงงง ชอบเสียง โอเค เก็บดาบครับผม ก็ตรงนี้อะไรวะอ้าว ไม่น่ากำลัง อ๋อโหลดอยู่ ก็งงอยู่ดีๆเป็นอะไรค้างเฉย โอเคมา เอ้ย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  ล่วงไหนหมด เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ย หมดไหมหมดไหมหมดไหม ตื่นตื่นตื่น ตื่นอ้าวยัง ไงยังไง ทำอะไรวะเนี่ย อุ้ยเลี้ยวไม่ชิดเหรอ เอ้ยสบายแล้วเงี้ย เคขัว เอ้ยขวาไอ้เวน ยังไงวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยตายห่าน เอ้ยฟันไม่ได้เลยเนี่ยเอา เอ้ยไม่โดนไม่ เออนี่แหละ เอ้ย เออฟันโดน ฟันโดนดิ ฟัน เอ้ยไป ไป โดนจับเฉย โอเค แม่งไม่แทบกระเด็น เอาใหม่ เอ้ยผมว่ามันฟันยากอ่ะมันยังไม่ค่อยเหมือนกับว่า ต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าผมว่ามันยังไม่โอเคสำหรับการฟันนะ เหมือนกับว่าระยะ ทำงี้ได้ปะวะ นี่ผมตอนนี้ผมกำลังเฮ้ย lightsaber เอ้า lightsaber ไปอยู่ขวามือเฉย เอา เอาก็ฟันฟรีดิ ฟันฟรีดิอย่างเงี้ยอยู่ขวามือ <laughs> ต้องเอียงตัวเล่นนะฮะ เอียงตัวเล่น อึ๊บเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ต้องบล็อกแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ยเมื่อยไว้เมื่อย นี่ออกกำลังกายอยู่ใช่ไหม เออ โอ้โห แล้ว lightsaber ไปอยู่ขวามือแบบหน้าตาเฉย เนี่ยฮะ ผมยื่นมือไปทางเอ้ยซ้าย lightsaber อยู่ซ้ายมือเดี๋ยวหันหน้าเล่นไปทางซ้ายแป๊บหนึ่ง อ้าวยกเลิกการเชื่อมต่อเฉย คือได้โปรดอยู่ข้างหน้า นั่นแหละมา นี่เราถือดาบ Jedi ไหนทางไหน ไปขวา ฟันยากกว่าฝั่งเนี้ย เอ้ย อะไรวะฟันไม่โดน เอ้ยหายไปไหนวะ ฟันยากนะเนี่ยผมว่าฟันแม่งฟันยากอ่ะ คือมันคุมดาบยากมากนะสำหรับผมคิดว่าไม่รู้ถ้าใครเคยเล่นมาก่อนก็อาจจะไม่ก็ได้เนาะ คือหนึ่งอินเทอร์เน็ต กระตุกทำให้การส่งข้อมูลช้า เดี๋ยวผมก็แพ้แล้วเนี่ย ดินี่เนี่ยฟัน ไม่ดิ คือมันฟันไม่โดนเว้ย มันฟันไม่โดนจริงๆนะ มันฟันไม่โดน เอาอีกแล้วมาอยู่ซ้ายมืออีกแล้วอ่ะ โอ้หันเอียงหน้าเล่น โอเค ถ้าเกิดว่า เงี้ย เอาฟันไม่โดนเฉย เอ้าฟันไม่โดนว่ะ เล่นยากอะเนี่ย เอ้าบล็อกไม่ได้อีกเฮ้ยฟันโดนเลยดิทิมได้ไหม ทิมก็ไม่ได้ เอ้า ลืมไปว่ามันอยู่ซ้ายมือ เอาดาบดักไว้แล้วกัน นั่นแหละ ทิมมันสองที <laughs> ขยับดาบอย่างนี้ก็ได้อะ เอานี่เนี่ยดาบทิม คือได้ชนะอย่างนี้ทุเรศนะจริงๆ ถ้าทางจะชนะว่ะ เฮ้ยแพ้แน่แพ้ ชนะเฉยถือดาบจี้เฉยๆชนะเว้ย เอา โอเคฮะก็เรียบร้อยครับผมหลบหนีได้แล้วนะฮะใน5นาที37วิ ก็ตายไปประมาณ2รอบเนาะ นั่นแหละฮะก็อย่าลืมนะครับผมก็เข้าไปเล่นกันง่ายๆเลยเนาะในเว็บ search เข้าไปใน Google นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะสำหรับ description ด้านล่าง ก็ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ผมแนะนำว่าโทรศัพท์เนี่ยใช้เป็นอินเทอร์เน็ตได้ยิ่งดี เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ยิ่งดีนะผมว่าใช้ 3G บางทีไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสำหรับ บางทีเหมือนกับว่าสัญญาณมันขาดหายไปก็ซวยไป ก็จะหลุดแบบเมื่อกี้นะฮะ โอเคก็ อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบกด Like กด Subscribe นะฮะหรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันได้เลยโอเคครับผมไว้เจอกันครับผม See ya.